เรื่องในยมโลกนี่ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะไปอยู่ แต่เป็นความรู้ที่เราต้องศึกษา เป็นความรู้เรื่องราวความจริงของชีวิต ที่เราจะได้ไปถ่ายทอด ให้กับลูกหลานญาติมิตรฟัง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาควรรู้เอาไว้ ตอนนี้เขาไม่เชื่อ เขาไม่ใช้ไม่เป็นไร ให้เป็นความรู้ติดไว้ก่อน แล้วเรื่องราวภาพเหล่านี้กว่าจะออกมาไม่ใช่ง่ายนะ ยากมากๆเลย กว่าจะไปฝันในฝันอย่างนี้มาได้นะไม่ใช่ง่ายๆ ต้องเรียนรู้ขั้นตอนของเขาเอาไว้ อ่ะคราวนี้เรามาดูขั้นตอน สักวันหนึ่งเราจะต้องนอนอยู่บนเตียงคนป่วย เพราะฉะนั้นต้องคิดเรื่องบุญอย่างเดียว ต้องอยู่กับบุญกุศลกับพระรัตนตรัย อย่าไปอยู่กับสิ่งอื่น อย่าเหมือนชายคนนี้นี่ นี่ใจเนี่ยไม่หมองไม่ใส ตายแล้วกายละเอียดถอดกายมาอยู่ตรงนี้ ตายแล้วก็ออกมาวนเวียนอยู่บนพื้นมนุษย์ ไปเยี่ยมเยียนคนโน้นคนนี้เราเห็นเขาได้ยินเขา แต่เขาไม่เห็นไม่ได้ยินเรา พอครบเจ็ดวันให้โอกาสในการระลึกนึกถึงบุญ นึกไม่ออก เพราะว่าใจมันฟุ้งเนี่ยไม่เคยทำ ไปเที่ยวที่ไหนเยี่ยมเยียนไหนก็จะต้องกลับมาที่เดิมที่ตัวตาย ตายโรงพยาบาลหรือที่บ้าน หรือที่ตรงไหน กลับมาที่เดิม พอครบเจ็ดวัน หรืออยู่ในช่วงเจ็ดวัน นี่มาแล้ว ผิวดำทีเดียว กุมภัณฑ์มาแล้ว ยักษ์ถึงมีหน้าที่ ที่จะนำพามนุษย์ที่ใจไม่หมองไม่ใสมาก ไปสู่ปรโลก เห็นไหมตรีทูตนี่เขาเป็นหัวหน้า เขาจะมีโซ่ทองคำนั้นเนี่ย มันใหญ่เลยเรียกโซ่ แต่จริงๆสร้อย แต่เป็นสร้อยทองคำนะ เขาจะหยักลังสีแดง ผิวเขาจะดำ ผมหยิก หน้ากล้อ ตาโต ขมึงทึง อาวุธนี่แม้ดูจะโบราณนะ แต่อานุภาพมากเลยนี่ ยิ่งกว่าอาวุธในปัจจุบันอีก นี่ก็ขีปนาวุธเลยเนี่ย เห็นโบราณอย่างนี้นะ แล้วเขาก็ คล้องมือเลยเนี่ย นี่ก็ ถือว่าชายคนนี้ไม่ค่อยมีพิษสงเท่าไหร่ก็เลยมาแค่สาม ถ้าหากว่าผู้ตายมียศถาบรรดาศักดิ์มากเขาก็จะเพิ่มปริมาณจากสามเป็นห้าเป็นเจ็ดเป็นเก้าเป็นอะไรต่างๆเยอะแยะ มีอาวุธหลากหลาย ข่มขวัญให้นักโทษกลัว แล้วก็ทะลุมิติไปสู่อีกภพหนึ่ง เปลี่ยนมิติเลย ฟึดจากมนุษยโลกสู่ยมโลก ทั้งคอทั้งข้อมือมีโซ่ล่ามมาหมด นี่ยังดีนะเดินธรรมดา ส่วนใหญ่จะลากกันเลยแหละ ถ้าดิ้นรนก็โดนอัด นี่เพื่อให้สุภาพก็เลยให้เดินมา แล้วก็ ไปเจอหมู่เดียวกันเลย หมู่ที่มาพร้อมกัน เราคงจำได้ว่ากำแพงนี้เป็นอะไรได้ตั้งหลายอย่าง เป็นเหล็กเป็นทองแดงเป็นหินเป็นอะไรสารพัดหมดเลย น่าสะพรึงกลัว ประตูยมโลกเนี่ยมีอยู่หลายประตูนะ นี่ประตูเล็กที่สุด จริงๆแล้วประตูใหญ่กว่านี้ก็มีแต่เดี๋ยวคนก็เล็กลงไปเรื่อยๆก็ไม่เห็น แต่ข้างบนเชิงเทินก็มีไฟแล้วก็มี นี่เจ้าหน้าที่ก็ยืนถืออาวุธอยู่ข้างบนเนี่ยเรียงรายอยู่บนกำแพง เห็นแล้วน่าสะพรึงกลัว แต่ละกลุ่ม มาหลากหลายเลย นี่เป็นแสนเป็นล้านทีเดียวแหละ มาจากทุกสารทิศเลย ทุกสารทิศ ที่เขียนให้มันเหมือนเหมือนกันมันจะได้ง่าย แต่จริงๆไม่เหมือนกันหรอก ลากมั่งจูงมั่งเหยียบกันมั่ง หนีมั่งวิ่งหลุดมาเอาวิ่งไล่จับกลับกันไปก็มีหลากหลายสารพัดหมด แล้วก็มารวมกันอยู่ลานหน้าโรงวินิจฉัย อาคารที่มีเยอะนะ ครบทุกเขตที่อยู่บนโลกมนุษย์ ตามเขตทั่วโลก ถ้าชาติฝรั่งเหมือนฝรั่งจีนเหมือนจีนไทยเหมือนไทย ชาติไหนก็เหมือนชาตินั้น ไม่ได้เป็นอย่างนี้ไปตลอดหมดทุกศาลาทุกท้องพระโรง มันจะไม่เหมือนกัน แล้วแต่ท้องถิ่น นี่แล้วก็ไปได้ยืนอะไรเงี้ยนั่งมั่ง นอนโดนเหยียบอกมั่งโดนลากโดนอะไรดิ้นวิ่งหลุดวิ่งจับกันไม่ได้เป็นระเบียบอย่างนี้นะอันนี้เพื่อความสะดวกแล้วไม่ได้โล่งๆอย่างนี้หรอกนะแออัดหมดเลยแออัด จะได้พอนึกถึงภาพออกเป็นลางๆเพื่อเวลาไปจะได้ นี่ดูอ่ะศึกษามาแล้ว
ครับ
อย่างนี้สบายมาก หลบฉากกันค่อยๆหลบมา หลบไม่ได้ตรงนี้ จ๋องจ๋องหมดเลย นี่ ไอ้ที่ขาวๆก็คือตอนนี้เปลื้องผ้าแล้วเนี่ยเนี่ยขาวๆเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็พาไป นี่เป็นประติมากรรมยมโลก เป็นอาวุธทั้งนั้นเลย มีทุกชนิดเลือกเอา ไอ้ครั้งนี้เลื่อยได้ครั้งนี้เฉือนฟัน นี่ใช้ทุบกระบองหนามนี่ดาบ นี่คล้ายๆ เอ็ม สิบหก เนาะนี่สามง่าม นี่เงา นี่ประติมากรรมเรียงรายข้าง บันไดทางขึ้นไปด้วยเนี่ยแค่เห็นประติมากรรมก็อือ มันไม่ใช่ขนลุกเลยเขาเรียกขนร่วงเลย หมดอารมณ์อยู่บนตัว ร่วงไปเลย ทึมทึมด้วยร้อนด้วย โทนก็จะออกมาแดงดำอย่างนี้แหละ ดูแล้ว ไม่ควรเสี่ยง ทำบาปอกุศลธรรมเลย และก็นี่ผู้ประกาศเรียกชื่อ ยืนอยู่คล้ายๆโพเดียมเนี่ย ตัวใหญ่ แล้วก็มีทหารอยู่ข้างหลังเจ้าหน้าที่ถือหอก เจ้าหน้าที่ที่เรียกเนี่ยเสียงก็ห้าวกังวานดัง สั่นหัวใจทีเดียวแหละ เขตนั้นเขตนี้หรืออันนั้นนี่เรียกชื่ออะไรต่างๆเขารู้จักหมดมันมีบัญชีอยู่เรียกได้ นี่เจ้าหน้าที่สองข้างเลย ซีกนี้ก็เรียกซีกนี้ให้เข้าตรงกลางแล้วก็เข้าไป ผู้ที่ไปยมโลกสยองทั้งนั้นเปลือยกายหมด ก็เดินกันขึ้นไป เดินเข้าห้องโถง ห้องพิจารณา สองข้างทางก็จะมีเจ้าหน้าที่เขา ในเลี้ยงลายป้องกันไม่ให้หลบหนี ก็มีลากถูลู่ถูกังตบตีกันอยู่ในช่วงนี้ พระโธ่ใครมันอยากจะเข้าไปโลกวินิจฉัย ในนี้ทั้งทึมทั้งอึดอัดทั้งร้อนแต่ก็ยังพอมีแสงที่เห็น แสงไฟนี่ยังคล้ายในเมืองมนุษย์ แล้วก็จะยืนเรียงนี่ข่มขวัญกันไปหมดเลย แล้วก็ เรียกคนหนึ่งเข้าไปข้างใน ไปนั่งคุกเข่าต่อหน้าพญายมราช ตรงนี้แหละน่าสะพรึงกลัวมาก ใครมาอยู่ตรงนี้นี่ จะมีฐานะเท่ากันคือเป็นนักโทษ อยู่ในโลกมนุษย์จะมี อำนาจวาสนาพวกพ้องบริวารแค่ไหนก็ตามเป็นเศรษฐีระดับโลกแต่ถ้าทำบาปอกุศลแล้วมาอยู่ตรงนี้ถอดหมด เท่ากันเลยเป็นนักโทษจะกลัวหมดเลย ผู้นำมาก็จะอยู่ตรงแถวของเจ้าหน้าที่สองข้างทางน่ากลัว และนี่ก็พญายมราช ก็คือกุมภัณฑ์ยักษ์ชั้นจตุมหาราชิกา ดวงตาจะแดงนะ มองแล้วเห็นลูกในตาก็กลัวแล้ว
เออ
ไม่กล้าสบตาแล้ว เสียงก็ห้าวกังวานลึกน่ากลัว แต่ว่าเครื่องประดับไม่มีสร้อยหัวกะโหลก แล้วก็ไม่มีเขาควายเขาสัตว์บนศีรษะ จะมีเครื่องประดับแบบ ชาวสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา แต่นี่เป็นเครื่องประดับที่ลำลองที่มาทำหน้าที่อย่างนี้พอมาตรงนี้นี่ไม่ได้มาโชว์แต่ว่าเอามาทำหน้าที่ พญายมราชก็จะซักถามประวัติต่างๆอ้าวเจ้าชื่ออะไรนามสกุลอะไร เจ้ามาทำไมไม่รู้ รู้ไหมนี่เจ้ามาทำไมรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เออ วอร์มตอบไปก่อน นี่เจ้าอยู่ที่ไหนในรายงานเลย อยู่บ้านเลขที่นู่นที่นี่ตำบลนู่นได้บอกหมดเลย
ครับ
ร้องห่มร้องไห้ไปด้วยนะ แล้วจ๋องเศร้าสูบซีดเลย นี่